เทศบาลเป็นองค์กรปกครองท้องถิ่นคอยดูแลประชาทั้งสิ้นทั่วแผ่นดินสุขสันต์ทั่วกัน เทศบาลคอยประสานสร้างความสัมพันธ์ทั้งปลัดข้าราชการเราช่วยกันอาสา
ท่านอธิบดีแล้วก็ท่านผู้อำนวยการเขตสีนะครับได้เดินทางมาพร้อมกัน
โลมโลม โลม ที่เขาถึงไหนตรงนี้ไหมถึงเดินสั่งไว้ เอาใครไปเกณฑ์มาเนี่ย อ๋อ ใครไปเกณฑ์มา
ครับบรรยากาศแบบนี้ก็ให้ เหตุการณ์เป็นผู้อธิบายเอาเองนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ว่าเรา
ครับ
ดีใจเราสดชื่นขนาดไหน
แล้ว โครงการไม่มาแล้วทำไงอะเนี่ยเอาผ้ากำม้าก็ไปแล้ว ฮะ โอ้ขอบคุณขอบคุณครับ โครงการไม่มาแล้วทำไงเนี่ยฮะ เอาผ้ากำม้ามาแล้วไม่มีโครงการมาแล้วทำไง ฮะแล้วค่อยเอาผ้ากำม้ามาคืนนะ เหรอ ไม่มีเงินมาสร้างแล้วทำไง ไม่มีเงินน้ำก็ไม่มีทำไงอ่ะ พี่ก็มีน้ำอยู่แล้วจะเอาทำไม โอ้ รอมาหลายเดือนแล้วนะ หลายปีแล้ว ตั้งแต่ยังไม่เกิดหรือเปล่า
ครับ บันทึกวิดีโอไว้ด้วยนะครับทั้งภาพนิ่งด้วยนะครับเป็นเหตุการณ์หนึ่งซึ่งผู้หลักผู้ใหญ่ได้มาเมตตามาที่ตำบลยางคำนะครับเอาไว้เราจะได้เอาลง บันทึกไว้เป็น เป็นภาพที่ น่าจดจำนะครับ ครับ ท่านก็ได้มอบ วัตถุมงคลนะครับให้กับท่านอธิบดี
คือส่วนที่เรา ประสบปัญหาอยู่นะครับ ก็ อันดับแรกโครงการของเราจะตั้งอยู่ที่จุด จุดที่ หมู่เจ็ดบ้านหนองแวงนะครับคือจุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับจุดนี้จะมีบ้านกระจุกอยู่ประมาณสาม สามหมู่ด้วยกันนะครับก็มีประชากรตาม ประมาณนี้ครับประมาณ เก้าพัน เก้าพัน
ขอโทษทีครับ
แล้วก็มาไปใช้นะครับ น้ำดื่มซื้อครับน้ำดื่มซื้อไม่มีน้ำดื่ม อนอกจากน้ำฝนก็ใช้ไม่ได้นะครับทุกวันนี้ก็ไม่ได้ดื่มน้ำฝนนะครับ อันนี้ก็เกิดปัญหาลักษณะแบบนี้ครับ ก็เลยโชคดีได้โครงการแบบนี้แหละ
ท่อยาวๆ
คือเบื้องต้นนะครับท่อรวมนี่คือสิบกิโลครับเราได้รับข้อมูลจากท่านนายกว่าทางตำบลยางคำเนี่ยมีสิบสี่หมู่บ้านที่เดือดร้อนเบื้องต้นนี่เราก็ได้ออกมาสำรวจแล้วก็ดูความเป็นไปได้คือเบื้องต้นนี่จะใช้ได้แค่เก้าหมู่บ้านก่อนนะครับอีกหกหมู่อีกสี่หมู่บ้านเนี่ย ห้าหมู่บ้านนี่คือผมได้ทำการออกแบบเผื่อไว้แล้วแล้วก็ได้จัดทำ ที โอ อาร์ ราคากลางให้ท่านนายกเพื่อไปขอจัดสรรงบประมาณตัวอื่นมาเพิ่มครับอ่า อ่าท่อท่อที่เราดีไซน์ไว้นี่สิบกิโลก็จะแบ่งเป็นท่อสิบนิ้วสิบนิ้วนี่ครับท่านสองร้อยเมตรแล้วก็ท่อแปดนิ้วอยู่ที่ สองพัน เมตรท่อหกนิ้ว สามพัน ก็ท่อสี่นิ้วอีก สี่พันแปดร้อย เมตรนะครับก็ตาม แนวท่อนี่นะครับท่าน แรงใน เจ็ดจุดห้า แรงพร้อมระบบโซลาร์เซลล์ อ่าเราสูบวันหนึ่ง ในหนึ่งชั่วโมงได้หนึ่งร้อยยี่สิบสองลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงครับก็คือถ้าประชากรที่เก้าหมู่บ้านที่เราออกแบบไว้เราสูบแค่หกชั่วโมงต่อวันก็เพียงพอในการใช้ครับ
ดีกว่าไหมอุโลมนะแล้วคืออยู่บนนู้นน่ะอยู่บนเวทีเรามองไปเห็นน้ำมันสบายตาด้วย โอเคไหม ต้องต้องถามท่านเลยแสดงว่าชอบแบบนี้ใช่ไหม
ตรงนี้จะน่าจะเหมาะ
ถ้าบางผู้หญิงชอบใช่ไหม แบบนี้ด้วยใช่ไหม โอเคครับ
เพราะถนนถนนอยู่ตรงนู้นเวลาทำทำป้ายทำอะไรมันก็จะ ป้ายด้านหน้า
ใช่ไหมแล้วก็เอาป้ายก็ไปข้างหน้า
ป้ายมันก็จะติดตรงถนน
ผู้หลักผู้ใหญ่มา
มีป้ายแล้วครับ
ป้ายถาวร ป้ายตรงนี้เอาป้ายตรงนี้โอเค ใช่ไหม ตรงนี้ไม่เป็นไรเราก็ปลูกต้นไม้เพิ่มอ่ะ ไม้บอนอะไรเงี้ยนะก็ปลูกเพิ่มดินก็ถมเพิ่ม ตรงป่าเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปถม
นะครับสืบเนื่องจาก ปัญหาการขาดแคลนน้ำภัยแล้งตำบลตามตำบลยางคำประสบปัญหาภัยแล้งประมาณสี่ปีนะครับทำการ ทำน้ำประปาโดยใช้น้ำผิวดิน การช่วยเหลือเบื้องต้น แต่ละปีมากกว่าหนึ่งล้านบาทนะครับ
ยามฟ้าห้องหวนหวนเขียดโมเขียดกาคำเหมือนหมอลำพากันมวนเมฆดำลอยปั่นป่วนฝนตกมาสู่อีสาน หมู่ยาปีกับแก่ถูกฝนแลเขียวตะกา ควายคุยเสร็จจากงานเล็มหญ้าออกตามคันนา ตุ้มแก้มพอชมพูตื่นเช้าตรู่รีบออกมา เร่งรุดไถรุดนา รีบนำฟ้าเปล่านำฝน